ทุกคนคะ เชื่อไหมว่าเราสามารถเปลี่ยนวัชพืชที่ดูไร้ค่า ให้กลายเป็นต้นไม้ทำเงินได้ วันนี้จะพาทุกคนไปดู มหัศจรรย์พันธุ์มะเขือห้ายอด ที่รวมแหล่งอาหารไว้ในต้นเดียว เราจะมาเรียนรู้วิธีการเสียบยอด หรือที่เรียกว่า grafting แบบมืออาชีพกัน ปลูกครั้งเดียวแต่เก็บกินได้นานหลายปีเลยนะ สงสัยใช่ไหมคะ ว่ามะเขือแฟนซีคืออะไร จริง ๆ มันคือนวัตกรรมการเกษตรที่ใช้ต้นมะเขือพวงเป็นต้นตอหลักค่ะ แล้วเราก็นำยอดพันธุ์ดีอื่น ๆ เช่น มะเขือเปราะ มะเขือเทศ มะเขือยาว และมะเขือม่วง มาเสียบรวมไว้ในต้นเดียว วิธีนี้ช่วยประหยัดพื้นที่ได้ดีมาก เหมาะสุด ๆสำหรับบ้านที่มีพื้นที่จำกัดค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกมะเขือพวงมาเป็นพระเอกล่ะ ก็เพราะต้นตอมะเขือพวง เขามีระบบรากอัจฉริยะค่ะ หาอาหารเก่งมาก แถมยังอึด ทนทั้งน้ำท่วมขัง และทนแล้งได้ดีกว่ามะเขือทั่วไป ที่สำคัญคือ ช่วยต้านทานโรคเหี่ยวเขียวได้ด้วย ทำให้ต้นมีอายุยืนยาว เก็บผลผลิตข้ามปีได้เลย
เอาละมาเตรียมของกันก่อน สิ่งที่ต้องมีคือ มีดคมๆ หรือใบมีดโกน กรรไกรตัดกิ่ง เทปพันกิ่ง และถุงพลาสติกใสสำหรับอบยอดค่ะ อ๋อ ที่ขาดไม่ได้คือ ต้นตอมะเขือพวงและยอดพันธุ์ที่เราชอบนะ เคล็ดลับสำคัญเลยนะ อุปกรณ์ทุกอย่างต้องสะอาดเสมอ เพื่อป้องกันเชื้อราค่ะ
ขั้นตอนการเสียบยอดมาดูวิธีทำกันค่ะ เริ่มจากผ่าต้นตอให้เป็นช่อง แล้วเฉือนยอดพันธุ์ดีให้เป็นรูปตัว วี จากนั้นเสียบยอดลงไป จุดสำคัญคือต้องจัดแนวเปลือกให้ตรงกันอย่างน้อยหนึ่งด้านนะคะ เพื่อให้ท่อลำเลียงอาหารเขาเชื่อมต่อกันได้สนิทนั่นเอง พอเสียบเสร็จแล้วให้ใช้พลาสติกพันแผลจากล่างขึ้นบนเพื่อกันน้ำเข้าค่ะ จากนั้นใช้ถุงพลาสติกคลุมไว้อีกชั้นเพื่ออบยอด ทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน แผลจะเริ่มสมานกัน พอครบ ยี่สิบ วัน ถ้าเห็นยอดเขียวน่ารักดีอยู่ ก็แกะถุงออกได้เลยค่ะ
ข้อนี้เป็นกฎเหล็กเลยนะคะ ถ้าเห็นหน่ออ่อนๆ งอกออกมาจากต้นตอมะเขือพวง ต้องรีบเด็ดทิ้งทันที เพราะพวกนี้คือหน่อตัวแย่งอาหาร ถ้าปล่อยไว้ต้นจะไปเลี้ยงหน่อพวกนี้ จนยอดพันธุ์ที่เราเสียบไว้แห้งตายได้ค่ะ
การจัดระยะปลูก เวลาเอาไปลงปลูก มะเขือพวงเป็นไม้พุ่มใหญ่ค่ะ เราควรเว้นระยะห่างระหว่างต้นประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตร และระยะระหว่างแถวประมาณ สี่ เมตร เพื่อให้ลมโกรก ลดความชื้น และป้องกันเชื้อราค่ะ สูตรปุ๋ยบำรุง ปลูกแล้วก็ต้องบำรุงให้ถูกช่วงนะ ช่วง เจ็ดถึงสิบห้า วันแรก เน้นปุ๋ยเร่งโตบำรุงใบ พอช่วง สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน ก็เริ่มใช้สูตรเร่งดอก และพอเริ่มติดผล ก็ใส่ปุ๋ยบำรุงผลให้รสชาติดี จะใช้ฮอร์โมนไข่หรือนมสดมาช่วยด้วยก็ได้นะ
ถึงต้นตอจะแข็งแรง แต่เราก็ต้องระวังเพลี้ยอ่อน เพลี้ยแป้ง และหนอนเจาะผลที่ชอบมายุ่งกับยอดพันธุ์ดีของเราด้วย วิธีแก้แบบปลอดภัย คือใช้เกราะป้องกันธรรมชาติค่ะ เช่น เชื้อราขาวบิวเวอเรียกำจัดเพลี้ย หรือใช้น้ำส้มควันไม้และลูกเหม็นไว้ไล่แมลงวันทอง ถึงต้นตอจะแข็งแรง แต่เราก็ต้องระวังเพลี้ยอ่อน เพลี้ยแป้ง และหนอนเจาะผลที่ชอบมายุ่งกับยอดพันธุ์ดีของเราด้วย วิธีแก้แบบปลอดภัย คือใช้เกราะป้องกันธรรมชาติค่ะ เช่น เชื้อราขาวบิวเวอเรียกำจัดเพลี้ย หรือใช้น้ำส้มควันไม้และลูกเหม็นไว้ไล่แมลงวันทอง
การเก็บเกี่ยวและเทคนิคทำสาว ข่าวดีคือ มะเขือเสียบยอดให้ผลผลิตเร็วกว่าปลูกด้วยเมล็ดค่ะ เก็บกินได้ต่อเนื่องยาวนานเลย และถ้าวันไหนต้นเริ่มดูโทรมห้ามโค่นทิ้งเด็ดขาดนะ ให้ใช้เทคนิคการทำสาว โดยตัดแต่งกิ่งแก่ทิ้ง แล้วอัดปุ๋ยอัดน้ำ ต้นจะกลับมาแตกยอดใหม่ให้ผลดกเหมือนปลูกใหม่เลยค่ะ
ใครที่ลองทำแล้วเจอปัญหาไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าแผลเกิดเชื้อรา อาจเป็นเพราะพันเทปไม่แน่น น้ำเลยเข้า ถ้ายอดแห้งตาย ส่วนใหญ่เป็นเพราะลืมเด็ดหน่อต้นตอทิ้งค่ะ หรือถ้าใบเหลืองไม่โต ก็ลองตรวจเช็คพวกเพลี้ย หรือการขาดปุ๋ยดูนะ
สุดท้ายนี้อยากบอกว่ามันคุ้มค่าจริง ๆ ค่ะ ทั้งลดต้นทุนเพราะปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้หลายปี ลดความเสี่ยงจากโรคและอากาศ แถมยังเพิ่มมูลค่าความสวยงามและสร้างรายได้ด้วย มาเริ่มปลูกต้นไม้มหัศจรรย์ของคุณกันตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ